สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้นะครับผมก็จะพามาเบิ่งนะครับ ต้นมันนะครับต้นมันที่เฮาใส่ปุ๋ยหลายๆนี่นะครับมันจะขึ้นต้นนะครับ ขึ้นต้นเนี่ย หมายความว่าไงครับพี่น้องนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยหลายเกินไปนะครับก็จะเฮ็ดให้มันเฮาขึ้นต้นนะครับผม นะครับ ผมจะ มาบอกนะครับเนี่ยครับ คือลักษณะนี้นะครับมันขึ้นต้น คำว่าขึ้นต้นเนี่ยคือมันสูงเกินไปนะครับมันสูงเกินไป เฮาบ่ได้ซอย หยุดการเจริญเติบโตของ ต้นมัน หรือว่าท่อนมันนะครับผม แปลงนี้นะครับแปลงนี้คือผมปล่อยให้ยาวเพราะว่าผมจะเอา นะครับ ผมจะเอา ลำ ไว้ขยายปีหน้าครับพี่น้อง เนี่ยคือการขึ้นต้นของมันนี่ก็ คือจะปล่อยให้เพิ่นใหญ่นะครับฉีด ฮอร์โมน นะครับ สูงเป็น 2-3 เมตรเลยครับพี่น้องเห็นปะเนี่ยครับ ลำมันที่เขาปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้เพื่อว่าจะเอาลำไว้ขยายปีหน้า เพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้นะครับ ลำมันนี่น่าจะขาด นะครับน่าจะขาดแคลนอีกนะครับ แปลงนี้ประมาณไร่หนึ่งครับ ผมบ่ฉีดโพแทสเซียมย้อนหยังผมจะปล่อยให้ลำเพิ่นขึ้นยาว ผมจะฉีดเป็น พวกปุ๋ยนะครับปุ๋ยแห้งเกี่ยวกับพวกปุ๋ยยูเรียนะครับใส่ปุ๋ยยูเรียพวกปุ๋ยขี้ไก่นะครับปล่อยให้เพิ่นขึ้นลำ แปลงนี้ประมาณ1ไร่นะครับแปลงนี้ประมาณ1ไร่นะครับแต่ว่าผล มีผลดีกับผลเสียผลดีก็คือได้ลำมันที่ยาวขึ้นใหญ่และก็สมบูรณ์นะครับผมสูงถึง สูง2-3 เมตร นะครับ ผลเสียคือหัวนะครับหัวจะน้อย ดกแต่น้อยนะครับเพราะว่าคือผมปล่อย ให้เพิ่นขึ้นลำให้เพิ่นยาวเพื่อไว้ขยายปีหน้า แปลงนี้ประมาณ1ไร่ครับพี่น้องแปลงนี้ประมาณ1ไร่เพราะว่าผมก็ยัน บ่มีท่อนมัน ปลูกปีหน้า เนี่ยครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ เนี่ยเบิ่งใกล้ๆ ลำมันเนี่ยนะครับ 2-3 เมตรนะครับ ได้แหงนเบิ่งเลยนะครับพี่น้องสูงนะครับ3 เมตรกว่าๆนะครับเห็นบ่พี่น้องเนี่ยครับ3 เมตรกว่าๆนะครับ แต่ว่าผลเสียคือหัวมันจะบ่ใหญ่นะครับหัวมันจะบ่ใหญ่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวอย่างนะครับพี่น้อง ผมจะขุดเบิ่งเงาหนึ่งนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับ หัวดกแต่บ่ใหญ่นะครับเป็นพันธุ์อีเหลียงใหญ่นะครับต้นนี่ แปลงนี่นะครับแต่ว่าอยากได้ไปขยายพันธุ์ของปีหน้าแต่ว่าความสูงนี่ประมาณ 2-3 เมตรนะครับขั้นต่ำคือ2 เมตร 50นะครับ ที่เบิ่งในสายตาเนี่ยก็รวมๆแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณบืนใส่3 เมตรครับพี่น้องบืนใส่3 เมตร ล่ำนะครับ อันนี้คือผมอยากได้ล่ำแต่ว่าผมก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า การที่ปลูกมันนะครับถ้าขึ้นลำแล้วเราจะมีวิธีแก้ไขจังไดครับพี่น้อง วิธีแก้ไข การขึ้นลำ หรือว่าเฮาดูแลรักษามาตลอดแล้วนะครับ ถือว่าเฮาเนี่ย จะเอาพอดีแหละนะครับเอาประมาณ1.50 เมตร นะครับหรือสูงขึ้นไปประมาณเกือบ2 เมตรนะครับพอแล้วนะครับเฮาบ่เอา เฮาจะเอาแค่ซ้ำนี่นะครับ การที่หยุดการเจริญเติบโตของลำมันหรือท่อนมันนะครับที่ขึ้นลำ กำลังจะขึ้นลำนะครับแก้ไขจังไดนะครับ น้ำปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ0060ฉีด พี่น้องฉีด ปุ๊บนะครับ ภายในระยะเวลาแค่2 สัปดาห์เพื่อหยุดการเจริญเติบโต ทางลำต้นแล้ว นะครับผม ที่ผมแนะนำว่าให้ฉีดในช่วงระยะเวลาคือ 3-4 เดือนนะครับอยู่ในช่วงระหว่างนี้นะครับถ้าพี่น้องตัดสินใจแล้วว่าลำมันงามแล้วเอาซ้ำนี่นะครับ ให้พี่น้องนะครับฉีดโพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ย0060หรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวมันจะหยุดการเจริญเติบโตทางลำต้นนะครับเพิ่นจะลงหัว เนี่ยแหละครับพี่น้องที่เหตุผล ที่เขาฉีดระเบิดหัวจะเฮ็ดให้ ต้นมันเนี่ย บ่เจริญ เติบโตขึ้นไปอีก แต่ว่าเพิ่นจะลงหัวหยุดการเจริญเติบโตนะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ย จะหยุดนะครับจะหยุดการเจริญเติบโตแต่ว่าเพิ่นสิลงหัวจะเฮ็ดให้ต้นมันบ่ขึ้นลำ นะครับแต่ถ้าในเมื่อใดที่เฮายังใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ เป็นปุ๋ยเกี่ยวกับ ปุ๋ยยูเรียหรือว่าปุ๋ยเร่งต้นเร่งใบเพิ่นจะขึ้นต้น เพิ่นจะขึ้นต้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าเมื่อใดที่เฮาหยุด อยากได้ ต้นแค่ซ้ำนี่ละสูงประมาณ1.50 เมตรนี่ก็สุดยอดแล้วเอาไว้เป็นพันปีหน้า ให้น้ำปุ๋ย โพแทสเซียมหรือ0060ฉีดทางใบ เพิ่นจะหยุดการเจริญเติบโตทันทีนะครับเพิ่นจะลงหัว เนี่ยคือนี่แหละครับวิธีการแก้ไขนะครับ มันบ่ยากนะครับพี่น้องให้พี่น้องนำปุ๋ย0060ฉีดลงไปปุ๊บการเจริญเติบโตก็จะซาลง นะครับ บัดที่นี่ปุ๋ย0060จะระเบิดหัวมันเฮ็ดให้มันลงหัวบัดนี้นะครับอายุ 3-4 เดือนไปแล้ว อันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ถ้ามันนี่ได้ขึ้นต้นนะครับ หัวจะบ่ค่อยมี ดกกระจริงนะครับพี่น้องดกกระจริงแต่หัวมันจะบ่ใหญ่ นะครับที่อยู่ประมาณนี้ครับคอรอแคแลลักษณะนี้ครับ คือปุ๋ย ขาดโพแทสเซียมหรือว่าขาดปุ๋ยระเบิดหัว เพิ่นขึ้นไปเลี้ยงลำต้นอย่างเดียวครับแปลงนี้เตรียมไว้เป็น ทอนพันธุ์ นะครับ เป็นท่อนพันธุ์ปีหน้านะครับ บ่อนปีหน้านะครับ อีก 2-3 เดือนข้างหน้านี่นะครับผม ย่านมันขาดแคลนนะครับ ก็เลยเร่งลำต้นอย่างเดียวครับ ตัวนี้ก็บ่หลายนะครับ จ่งไว้ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ย่านมันบ่พอในการปลูก เนี่ยครับ เบิ่งพี่น้อง ความสูงของเพิ่น สูงครับ แต่ว่าหัวบ่ใหญ่เด้นะครับ ตัวนี้ก็คือมันสิขึ้นต้น เพราะว่าสิเอาต้นไว้ขยายพันธุ์ปีหน้านะครับ ไว้ขยายพันธุ์ปีหน้า สูงประมาณ 3 เมตรครับ ความสูง กะโดยประมาณคือประมาณ 3 เมตรครับพี่น้อง สูงแฮงนะครับ แต่ว่าลำต้นงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ ลำต้นนี่ แต่ว่าหัวนี่แตกออกอยู่แต่นะครับ ก็จะได้เล็กๆน้อยๆ ก็บ่เล็กบ่น้อยนะครับ ก็ประมาณเฉลี่ยถืกประมาณ 3-4 ตันต่อไร่นะครับ แต่ว่าก็เฮาต้องการท่อนพันธุ์ไว้ขยาย ก็จำเป็นต้องเฮ็ดนะครับ แต่ว่าเฮาก็ได้ผลผลิตอยู่ แต่ว่ามันอาจจะต่ำลงแหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้อง นี่ก็คือที่มันขึ้นต้น บางคนบ่อยากให้มันขึ้นต้นนะครับ วิธีการหยุดการเจริญเติบโต หรือว่าบ่ให้มันขึ้นต้นนี่นะครับ รู้สึกว่ามันงามแล้ว มันกำลังซัดขึ้นแล้วนะครับ ให้นำปุ๋ยโพแทสเซียมครับ ฉีด ฉีดเพิ่นก็จะหยุดการเจริญเติบโตทันทีนะครับ ภายในอาทิตย์ 2 อาทิตย์เพิ่นสิบ่มีการเจริญเติบโตขึ้นทางต้นนะครับ เพิ่นจะลงหัวอย่างเดียว นั่นแหละครับผม บางคนฮอดอายุ 3 เดือน 4 เดือนเพิ่นเริ่มฉีด แต่ว่าลำต้นบ่ใหญ่ก็สิใหญ่เท่านั้นแหละครับพี่น้อง ถ้าเพียงเอิกเพิ่นก็สิอยู่เพียงเอิกแค่นั้นแหละนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้รับสารระเบิดหัว หยุดกระตุ้นการเจริญเติบโตทางลำต้นและใบนะครับ แต่ว่าเฮาฉีดไปแล้วคือมันจะลงหัวอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ผมมาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ถ้ามันขึ้นลำหรือขึ้นต้นแล้วนะครับ มันจะบ่ค่อยมีหัวนะครับ มันจะไปเลี้ยงลำต้นและใบหลายกว่านะครับ เนี่ยครับ ในแหงนถ่ายนะครับ ว่ามันต้นยางนะครับ ตัวนี้เอาไว้เพื่อขยายพันธุ์เป็นของปีหน้านะครับ พี่น้อง ก็สูงประมาณ 2-3 เมตรนะครับ มันขึ้นต้นนะครับ ก็บ่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเฮามองในอีกแง่หนึ่งคืออยากให้ได้ท่อนมันก็ถือว่าดีอยู่นะครับ สวยงามนะครับ 2-3 เมตร เฮาก็สามารถ ลำหนึ่งเฮาสามารถตัดได้เป็น 10 ท่อนนะครับ เป็น 10 ท่อน แต่ว่าถ้าจะเอาหัวนะครับ ปล่อยไว้บ่ดีนะครับ ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ 0060 ระเบิดไปเลยนะครับ ฉีดระเบิดหัวมันจะหยุดการเจริญเติบโตทันทีครับพี่น้อง นี่คือเทคนิคในการใส่ปุ๋ย ในการใส่ปุ๋ยนะครับผม ครับ คลิปนี้ผมก็เอามาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าการขึ้นต้น มันขึ้นต้นนี่ หัวมันจะบ่ใหญ่นะครับ ตามที่ผมเว้าละดกอยู่แต่บ่ใหญ่นะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่ามันขึ้นต้นหลายนะครับ ก็เลยมาขุดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ